และคลิปนี้นกจะมาแชร์วิธีการดูแลแคคตัสหมวกสังฆราช เลี้ยงยังไงให้สวยเลี้ยงยังไงให้รอด นี่คือแคคตัสหมวกสังฆราช หรือ Astrophytum myriostigma หรือเราอาจจะเคยได้ยินเรียกสั้นๆว่าไมริโอ ก็ต้นนี้ล่ะค่ะ มีทั้งแบบ ห้า ภู สี่ ภู สาม ภู ก็จะหายากนิดนึงค่ะ ความน่าสนใจของแคคตัสสายพันธุ์นี้คือเป็นแคคตัสไร้หนามอีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ เมื่อเราได้ไมริโอเข้าบ้านมาแบบนี้แล้ว ควรที่จะรดน้ำยังไงนะคะ ไม่ต้องรีบร้อน เราจะต้องรดน้ำเมื่อดินแห้ง วิธีการดูว่าดินแห้งไหมก็เช็คแบบนี้เลยค่ะ ใช้ไม้ปลายแหลมจิ้มลงไป ขึ้นมาดูนะคะ ถ้ามีดินติดขึ้นมาอยู่ก็แสดงว่าข้างล่างยังชื้นอยู่ เมื่อเราทดสอบดินด้วยไม้ปลายแหลม ถ้าไม่มีดินติดขึ้นมาเลย แสดงว่าอันนี้สามารถรดน้ำได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกระถางนี้นะคะ กระถางนี้ดึงขึ้นมาเหมือนชื้นๆอยู่นะคะ กระถางนี้ก็ชื้นเหมือนกัน ชื้นเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆค่ะ ถ้ามีความชื้นอยู่ที่กระถาง ปลายไม้ก็จะมีดินติดขึ้นมาแบบนี้ อันนี้คือยังไม่ต้องรดน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีต้นที่ต้องรดน้ำหนึ่งต้น สามต้นไม่จำเป็นต้องรดน้ำค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าดินแห้งสนิทแล้ว เราจะรดน้ำแบบไหนดี ก็รดลงไปให้ชุ่มๆเลยค่ะ ชุ่มจนน้ำเนี่ยไหลลงสู่ก้นกระถางแบบนี้เลย หลังจากนี้เราก็จะรอให้ดินแห้งแล้วค่อยรดครั้งถัดไป เราจะไม่รดทุกวันนะคะ ตำแหน่งการตั้งวาง พยายามให้แคคตัสของเรารับแดดยาวๆอย่างน้อย ห้าถึงหก ชั่วโมงต่อวันค่ะ ภายใต้การกรองแสงแบบนี้นะคะ แรกๆ นกไม่แนะนำให้ได้รับแสงแดดโดยตรง ควรที่จะพรางแสงจะดีกว่าค่ะ เนื่องจากเขาเป็นแอสโตรอีกหนึ่งชนิดนะคะ การเลี้ยงการดูแลก็เหมือนกับแอสโตร เพราะฉะนั้นตำแหน่งการตั้งวางนกก็จะวางไว้โซนเดียวกันเลยค่ะ เพราะว่ารับแสงแดดเหมือนกัน ไม่ควรให้โดนฝนบ่อยๆ แนะนำให้มีโรงเรือนค่ะ มาดูดินปลูกนะคะ ถ้าถามว่าแคคตัสปลูกดินธรรมดาหรือว่าดินสวนทั่วไปเนี่ยได้ไหม ก็ได้นะคะ แต่ว่าน้ำที่อยู่ในดินจะทำให้ความชื้นอยู่ในดินนานนะคะ เพราะฉะนั้นแคคตัสเขาไม่ชอบความชื้น จำเป็นจะต้องเป็นดินที่ผสมขึ้นมาเพื่อปลูกแคคตัสค่ะ เราสามารถผสมดินใช้เองได้นะคะ ใน YouTube ก็มีสูตรมากมายเลยทีเดียว หรือถ้าใครไม่สะดวกก็สั่งทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ การที่เราใช้ดินปลูกแคคตัสโดยเฉพาะจะทำให้ง่ายในการควบคุมความชื้นนั่นเอง อย่าลืมให้ปุ๋ยเขาบ้างนะคะ แคคตัสก็เหมือนต้นไม้ชนิดอื่นๆ ต้องการสารอาหารเหมือนกัน แต่ไม่จำเป็นที่เราจะต้องให้เขาเยอะค่ะ สำหรับแคคตัสเป็นไม้ที่กินอาหารหรือว่ากินปุ๋ยไม่เก่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราให้อาหารเขามากไปเนี่ยจะทำให้ต้นเขาแตกได้ สำหรับหมวกสังฆราชนกก็ให้ทุก ห้าถึงหก เดือนต่อหนึ่งครั้งค่ะ ครั้งหนึ่งก็ไม่เยอะนะคะ ก่อนที่เราจะให้ปุ๋ยเนี่ยก็อย่างที่นกทำเลยค่ะ เคาะดินหน้ากระถางออก แล้วก็โรยปุ๋ยออสโมโคสหรือว่าปุ๋ยละลายช้าที่นกใช้บ่อยๆกับไม้ที่สวนนะคะ เพราะว่าสะดวกแล้วก็หาได้ง่ายด้วย เพื่อให้ประสิทธิภาพของปุ๋ยดีนะคะ ควรที่จะใส่ไว้ใต้หินโรยหน้ากระถาง เมื่อเรานำหินออกแล้ว โรยปุ๋ยลงไปแล้วก็นำหินมาโรยเหมือนเดิมค่ะ แคคตัสของเราก็จะเหมือนต้นเดิมเลยนะคะ อย่าลืมเปลี่ยนดินปลูกบ้างอย่างน้อย ปีละหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อให้แคคตัสของเราได้รับดินใหม่ๆ แล้วก็สารอาหารใหม่ๆบ้าง นอกจากรูปทรงที่แปลกตาแล้วเวลาที่เขาให้ดอกออกมาก็สวยงามแบบนี้เลยค่ะ ต้นที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็อายุประมาณ ห้า ปีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเปรียบเทียบกัน อันนี้คือต้นที่อายุประมาณ สอง ปีครึ่งค่ะ โดยประมาณนะคะ ต้นเล็กนะคะ เห็นไหมคะว่าพอต้นใหญ่เนี่ยใหญ่มากๆนะคะ กลีบดอกของเขาเนี่ยจะคล้ายกับแอสโตไฟตัม แต่ว่าจะต่างกันตรงที่ปลายกลีบดอกจะเป็นแหลมๆค่ะ ดอกเป็นดอกที่ใหญ่นะคะ สีเหลือง ดอกสวยทีเดียวเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นอีกหนึ่งแคคตัสที่เวลาให้ดอกแล้วให้ความสดชื่นมากๆ อันนี้เป็นแคคตัสอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่นกชอบนะคะ การออกดอกของเขานะคะ ก็สามารถออกได้ตลอดทั้งปีเลย แต่ว่าจะให้ดอกได้บ่อยในช่วงฤดูร้อนและฤดูฝนค่ะ คำถามเกี่ยวกับมาริโอที่นกได้รับบ่อยๆ ก็คือว่าตรงโคนต้นเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เขาปกติไหม คำตอบก็คือปกตินะคะ คือร่องรอยของมาริโอที่มีอายุมากนะคะ เขาก็จะมีตรงโคนสีน้ำตาล แข็งๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้นิ่มไม่ได้เละ นั่นก็ถือว่าสุขภาพดีค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ สำหรับคำแนะนำวิธีการรับหมวกสังฆราชเข้าบ้านในวันแรกค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็เสนอแนะหรือว่านำเสนอมาได้เลยค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ พบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ